เอาละครับก็สวัสดีแฟนๆองุ่นทุกท่านนะผมที่ ติดตามแล้วก็แวะผ่านทางมาทุกท่านนะผม วันนี้ผมก็พามา เอ่อลิแขนง ตัดหนวด องุ่นนะครับ ก็มีหลายเหตุผลและหลายปัจจัยที่เราต้องทำต้องลิแล้วก็ตัดออก ครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ลิแขนงเขาออกหรือไม่ตัดหนวดเขาออกนี่ก็จะเป็นปัญหาเราในอนาคตสำหรับคนทำองุ่นนะครับ ในเรื่องการจัดการแปลงโรคแมลงก็จะเข้ามาโดยเฉพาะเพลี้ยไฟ เพลี้ยหอยครับบางทีก็มีเพลี้ยแป้งเข้ามาด้วยก็มีครับ ไอ้พวกตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยยิ่งกิ่งรกเท่าไหร่ เพลี้ยหอยกับเพลี้ยแป้งยิ่งชอบนะครับ เราต้องทำความสะอาด กิ่ง แล้วก็คัดยอดคัดกิ่งครับ สำหรับ องุ่นไหนที่ไม่มีดอกไม่มีผลผลิตให้เราเราก็ตัดออก ได้อันนี้คือกิ่งที่เรา ลิแขนงแล้วที่ผมลิแขนงแล้วเมื่อกี้เห็นไหมฮะ ก็จะโล่งสะอาด ดูสวย เนี่ยฮะ ลักษณะก็สะอาดแบบนี้ครับ ดูอีกกิ่งหนึ่งครับเนี่ยอย่างกิ่งนี้ใช่ไหม แขนงอันนี้แขนงนะครับแขนง ฝั่งนี้ก็แขนง ส่วนนี้คือหนวดนะครับ เราต้องรู้จักองุ่นก่อนนะฮะนี่คือหนวด ส่วนนี้ก็คือแขนงครับ แล้วเนี่ยก็ลากยาวมา เนี่ยฮะ นี่ เราต้องตัดหนวดเขาออกนะครับตัดหนวด ตัดหนวดใช้มือเด็ดเอาก็ได้หรือกรรไกรก็ได้ส่วนนี้แขนง นะครับแขนงเราก็ตัดออกลิออกเข้าไปครับ เนี่ย ลิ ลิ ตัดหนวดลิแขนงลิแขนงไป เห็นไหมฮะกิ่งก็จะสะอาดสวยเนี่ยครับ สะอาดสวยดูโล่ง ครับ แล้ว เราก็จะเห็นตาดอกองุ่นในมีดหน้าเนี่ยฮะนี่คือตาดอก องุ่นสำหรับที่เราจะตัดเอาผลผลิตในรอบหน้า ครับเห็นไหมฮะ ก็จะดูโล่งสะอาดสวย ใบไหนเกะกะหรือขวางหูขวางตารกเวลาเรา จะทำการฉีดยาป้องกัน เราก็ต้องเอาออกเนี่ย ครับ ครับนี่ก็ติดลูก ใหญ่แล้วครับ เห็นไหมถ้าเราไม่ลิออกก็จะรก เนี่ยก็คือเราต้องลิแขนงเขาออกครับ ลิออกเลยครับ เนี่ย ตัดออกให้หมดลิออกให้หมดอย่าไว้ครับเพราะว่ามันจะ แย่งอาหาร เวลาองุ่นเราติดลูกแล้วเขาจะไม่ค่อยจะส่งอาหารให้ลูกนะครับเพราะเขาต้องไปเลี้ยงแขนงเลี้ยงยอดต่อไป เราต้องลิต้องตัดออก ครับ ครับก็ทางนี้ก็ลิเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับฝั่งนี้เห็นไหม เราก็จะดูเห็นองุ่นพวงองุ่น สวยโล่งสะอาดนะครับ เนี่ย เราก็จะจัดการได้ง่าย ไม่ต้องกลัวพวก โรคแมลงอย่างโดยเฉพาะเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งนะครับ ตัวเด็ดเลย ที่จะมา เข้าทำลายองุ่นของเราครับ อย่าปล่อยให้กิ่งรกเกินไปหรือแน่นเกินไปนะครับ สำหรับคนที่ทำองุ่น เพราะว่าจะมีโรคแมลงหรือศัตรูขององุ่นอ่ะจะเข้ามารบกวนของเราได้ ครับ ครับตอนนี้ก็ทีมงาน กำลัง ลิแขนงออกนี่มือฉมังครับ ลิแขนงออกมัดยอด ครับลิแขนงตัดหนวดมัดยอด เนี่ย ก็จะเห็นได้ชัดครับ กำลังทำงานมืออย่างไว ก็คัดแต่กิ่งไหนที่มีลูก นะครับที่มีผลผลิตให้ไว้เลย ส่วนกิ่งไหนที่ไม่มีผลผลิตเราก็เอาออกครับเพื่อให้ได้ผลผลิตที่สวย ครับ เนี่ย ไม่ได้รีออกเห็นไหมครับมันก็จะรก เราต้องเอาออกเห็นไหมแขนงเขาจะใหญ่มาก ต้องตัดเอาออกเลยครับเนี่ย เอาออกเห็นไหมฮะโล่งเลยเหลือแค่ใบแค่นี้เอง ครับ เอาออกให้หมดนะครับ เนี่ยเอาออกเสร็จหมดก็จะโล่งๆสะอาด เรามองไปทางไหนก็เห็นพวงองุ่นเราครับ เนี่ย ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนแล้วครับกับการลิแขนงตัดหนวดองุ่นนะครับอันนี้เป็น วิธีการ ที่ผมทำอยู่ครับ สำหรับท่านไหนสนใจหรือสงสัยตัวไหนก็แบบไหนสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ก็เป็นในรูปแบบที่ผมทำอยู่ตอนนี้ครับกับผมช่องคนทำเกษตรนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนครับผม สวัสดีครับ